สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ครับ อีหล่ามาแล้ว เอา
ไม่มีศรีสะเกษเหรอ ไปไปมันมาลูก ไปไปไปลูก โอเค ไม่ต้องขึ้นเดี๋ยวไม่สบาย โอเค โอเค ไปไป ไปเลยไปเลย
มื้อนี้ไม่ได้เกิน มื้อนี้ค่อยหยอก
ย่างคนกับยี่ไข่ ฮะ ยังก่อน
นี่ยังละแบบนี้
ยาป่า
<laughs> เดี๋ยวพ่อเปิดให้ก่อน อ่าฮะ สู้ๆ เปิดประตูรถตู้ให้ลูกสาวก่อนครับ เพราะว่าคุณแม่สุภาพเป็นนอน
ไปในร้านสาวงามบ่
เฮ้ย <laughs> โอ้ยระวังเด้อนี่ ใส่ซาวแล้ว
ได้ค่ะแม่20 บาท แม่จะทิปเหรอ วันนี้เราไม่ได้เจอกันอีกแล้วอ่ะ ช่วงลำ
สวัสดีจ้า หนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า
ถ้ามีฝนบ่ตก
หล้าขอเว้าเรื่องราวของหล้าจักหน่อยเด้อจ้า
โอเค แม่ปักไว้แต่เนิ่นๆ เด้อ แม่อย่าปล่อยให้มันตกเด้อ
เฮ็ดสวน ซอยแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เฮ็ดไปตามประสาเด็กน้อย หลังเลิกเรียน
คือจังหวะสิท่วม
ที่บ่ฮู้ว่าอนาคตหล้าสิไปไส
เออ
หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายๆ คนจ้ะ อยากจับไมค์ฮ้องเพลงบนเวทีหมอลำคณะใหญ่ๆ แล้วมื้อหนึ่งหนูก็เห็นพ่อโจรับสมัครนักร้องทางเฟซ พ่อโจเลยถามหนูว่า อีหล่าร้องลำเป็นบ่ หนูก็เลยตอบพ่อไปว่า บ่เก่งปานใดดอกจ้า
เอ้ แม่ปอเป็นห่วงลูกสาวด้วย
เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว พ่อโจ พ่อหัวหน้าวง เพิ่นเลยตอบรับหนู ให้หนูไปหาอยู่หลังเวที หนูกับแม่เลยไปหาพ่อโจอยู่หลังฮ้าน เฮ็ดเสียงบนเวที จากนั้น
เฮ้ย อ่ะ ใส่มือ ใส่มือพ่อนะจักหน่อย
ทุกคนด้วยจ้ะ
เออ เฮ้ย
สู้บ่ว่าหล้าสิเจอปัญหาอิหยัง
เสน่ห์หน้าเวที
พ่อพ่อแม่แม่ FC ก็คอยเป็นกำลังใจ คอยเชียร์ คอยสนับสนุนหล้าอยู่ตลอด
หมายถึงว่าต่อไปถ้าฝนว่ามันอะไรอย่างเงี้ย อาจจะตัดศรีสะเกษ ต้องระวัง
ขอบคุณหลายๆ จ้า
ไป โชคดีลูก ไปแล้วครับ เบิ่งครับ แฟนคลับ FC หลายครับ ยังคงอยู่ครับ ด้านหน้าเวทีครับ พี่น้องครับ ยังอยู่หลายอยู่ครับ พี่น้องครับ
เช็คซาวด์เมื่อตอนเย็นนะครับ ยังคงอยู่ให้กำลังใจด้านหน้าเวทีครับ เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้า คลิปแอบส่องด้านหน้าเวทีครับ